รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรี ตอนนี้เรายังอยู่ในซีรีส์การตรวจงานด้วยตัวเองนะฮะตอนนี้มันถึงช่วงของหลังคาแล้วนะฮะผมจะเริ่มโดย หลังคา SLAB หลังคา SLAB นี่คือหลังคาที่แบนๆนะฮะทุกวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ คนรุ่นใหม่จะชอบหลังคาทรงนี้นะเพราะมันจะดูเรียบ modern ทันสมัยนะฮะแต่หลังคาตัวนี้เนี่ย มันมีปัญหานะฮะเพราะว่า มันเก็บความร้อนเยอะแล้วถ้าเกิดออกแบบไม่ดีเนี่ยระบบการรั่วซึมก็จะง่ายกว่าหลังคาปกติที่เป็นกระเบื้องนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยหลังคาตัวนี้จะมีน้ำหนักมากนะฮะเวลาเราก่อสร้างเนี่ยต้องเตรียมตัวไว้ บอกวิศวกรด้วยว่าเราจะทำเป็นหลังคา SLAB นะฮะไม่ใช่หลังคากระเบื้องโดยทั่วไปนะฮะตัวนี้ต้องการคำนวณจะไม่เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ต้องระวังนิดหนึ่งแล้วก็ การเทการหล่อเนี่ยต้องสำคัญห้ามใช้พื้นสำเร็จนะฮะพื้นสำเร็จที่ทำห้องแถวอะไรพวกนี้ใช้สำหรับดาดฟ้าไม่ได้ เพราะดาดฟ้าเนี่ยน้ำมันลงตลอดควรจะต้องหล่อกับที่ นะฮะแล้วก็การยืดหดตัวมันจะสูงเดี๋ยวแดดมาเดี๋ยวฝนมาตัวนี้ถ้าพื้นสำเร็จเนี่ยเอาไม่อยู่แน่เกิดการรั่วซึมนะฮะ แล้วก็ความหนาของคอนกรีตเนี่ย ต้องอย่างน้อยต้อง12 เซนขึ้นไปนะฮะ ของชั้นนี้นะฮะแล้วก็ต้องเป็นไปตามแบบวิศวกรที่กำหนดมา ส่วนความร้อนทั้งหลายเนี่ย จะมากกว่าปกติงั้นต้องใส่ฉนวนกันความร้อนเข้าไปใต้หลังคา SLAB ตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็ความลาดเอียงความลาดเอียงนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ ต้องเอียงให้มากนะฮะถ้าเอียงน้อยเนี่ยเวลาก่อสร้างผิดพลาดไปนิดเดียวเนี่ยน้ำจะอยู่ในแอ่งตรงกลางโต๊ะเหมือนกับกลางโต๊ะเนี่ยนะพอ ฝนมานะฮะมันก็จะชื้นแล้วก็จะแตกร้าวลงไปถึงข้างล่างได้งั้นความลาดเอียงเนี่ยต้องเอียงอย่างน้อยควรจะ1:200นะฮะยิ่งมากยิ่งดี นะฮะน้ำเวลามันฝนตกมันจะได้ไหลไปที่ท่อระบายน้ำนะฮะส่วนท่อระบายน้ำเนี่ยควรจะมีตลอดนะฮะแล้ว ไอ้ตัว drain เนี่ยควรจะใช้ roof drain roof drain มันจะเป็นตะกร้อขึ้นมาอย่างเงี้ยพวกนี้จะกันพวกใบไม้ที่หล่นลงมานะมันจะไม่เหมือนกับในห้องน้ำถ้าในห้องน้ำเราพอ drain อย่างนี้พอมีคนโสโครกมาทับปุ๊บมันก็จะตัน นะฮะตัวนี้เนี่ยถ้ามันตันมันเตินเราจะไม่รู้นะกว่าจะรู้อีกทีก็สายไปแล้วนะฮะมันก็จะรั่วไปข้างล่างแล้วนะฮะแล้วเวลาฝนตกหนักๆก็จะมีปัญหาด้วยเหมือนกันนะฮะงั้นท่อตัวนี้ควรจะใหญ่ นะฮะแล้วก็ให้ระบายออกไปเร็วที่สุด และอีกอย่างหนึ่งควรจะมีเขาเรียกอะไรท่อน้ำล้นเผื่อในกรณีที่มันตันจริงๆไม่ไหวจริงมันจะได้ล้นออกไปได้นะฮะตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่จะทำหลังคาเป็นแฟลต SLAB นะ อีกอย่างหนึ่งก็ถ้า หลังคาตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ควรลืมเลยนะฮะคือระบบกันซึมระบบกันซึมบนหลังคาเนี่ยจะมีอยู่สองแบบวิธีกันวิธีหนึ่งการม้วนเป็นม้วนเป็นเหมือนผ้าใบนะม้วนนะฮะรีดนะฮะแล้วก็ปิดทับไปอีกทีหนึ่งอันเนี้ยกันแน่นอนจะได้ไม่รั่วซึมอย่างที่สองคือการทา นะฮะใช้เครื่องกลิ้งทาไปทามานะฮะใช้ทั้งสองวิธีแล้วแต่ผู้ผลิตจะสเปคว่าควรจะทากี่ทับกี่อะไรบ้างนะฮะไอตัวนี้ซีเรียสอย่าลืมนะฮะเพราะว่าหลังคาตัวนี้มีโอกาสรั่วซึมมากและถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับบ้าน จะถามเข้ามาใน inbox ได้ครับขอบคุณครับ